ครับวันนี้ก็มีฝรั่งมาเข้าครัวที่บ้านนะครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชัย
ชื่อชายนะครับ ก็เป็นชื่อชายเลยชออายอชายภาษาไทยเลยนะครับ แล้วชื่อภาษาฝรั่งอ่ะ
พูดภาษาไทยนิดหน่อยแต่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง
โอ้ภาษาอังกฤษไม่เอาภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับอ๋อ
ไม่เก่งเลย
fish อาจจะ อันนี้เดี๋ยวจะมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้จะทำปอเปียะปอเปียะเจ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปียะเจเป็นอร่อยมากแต่จะทำเมนูด้วยกันโอเคไหม
อ๋อปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะนะครับก็เดี๋ยวคุณชายจะทำปอเปี๊ยะเดี๋ยวโหน่งก็จะทำกุ้งคั่วพริกเกลือ แบบไทยๆเลยนะครับให้เขากินแบบเผ็ดๆก็บอกว่าไม่เผ็ดไม่อร่อยเหรอ
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
อ๋อต้องกินแบบเผ็ดๆได้
ท้องกินเผ็ด
นี่ก็จะทำปอเปี๊ยะนะครับปอเปี๊ยะที่นี่เขาใส่ ใบกะเพราด้วยเหรอ
ใส่ใบกะเพราใส่ผักชี ใส่แครอทใส่กะหล่ำปีม่วงกะหล่ำปลี ขาว
อันนี้ไปหัดมาจากไหนเนี่ย
อะไรนะ
ไปหัดมาจากไหนเนี่ย
ผมเรียนทำอันนี้ในกรุงเทพประมาณ15 ปีที่แล้ว
ฮู้
ทุกคนชอบเป็นเมนูพิเศษมาก
โอ้ ทำในกรุงเทพเมื่อ15 ปีที่แล้ว นี่เขามาจากอิสราเอลนะครับอิสราเอลก็ตอนนี้ไม่มีสงครามนะ
ไม่มี
ไม่มีระเบิดไม่มีอะไรครับ
ไม่มี
ไม่มี มีแต่อาหารการกินครับนี่เขาบอกว่าสอนผู้หญิงที่อิสราเอลด้วย
ใช่สอนผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายทำกับข้าวอาหารไทย
ทำกับข้าวทำอาหารไทย
ทำอาหารไทยทำอาหารอีสานทำอาหารภาคใต้ทำ
นี
หมด่
ทำอาหารอีสานด้วยส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้า
โอ้โห
ส้มตำข้าวโพดส้มตำ
ส้มตำข้าวโพด
ทุกที่
อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาวุ้นเส้นที่แช่น้ำก่อน
ใช่ใส่น้ำก่อนผมจะทำให้คุณได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวคุณชายจะทำให้หน่งกินนะครับ ตอนนี้คุณชายก็ขูด แครอทนะครับเป็นเส้นๆเลย
อันนี้พอดีเลย
พอดีวันนี้จะทำประมาณกี่ม้วนครับ
จะทำอันนี้พอได้สำหรับ20 อัน
20 อันนะครับ
20 อัน
ปอเปี๊ยะนี่ซื้อมา2 อันเลย
แต่ไม่รู้ตาอันนี้อะไรก็ได้
เอาไหนก็ได้เอาไหนก็ได้ มีแป้งข้าวเหนียวด้วย
ได้
แป้งข้าวเหนียวที่ทำบัวลอยเนี่ย
ต้องปิด อันนั้น
อ๋อมาปิดเอามาปิด
ทำ
กระหล่ำปี หั่นเลย <laughs> นี่นะครับ
ผมชอบคุณพูดแบบนี้
อ๋อ คุณชายก็มาที่บ้านรอบนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้ว มาอยู่3 ครั้งแล้ว
ครั้งแรกเป็นประมาณ3-4 ปีที่แล้วจำได้ไหม
ครับ วันนั้นทำ หมึกผัดน้ำตำให้เขากิน
นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
โอ้จำได้ด้วย ปอเปี๊ยะนะครับเป็นปอเปี๊ยะทอด
1 1 2พอดี
ชายก็ซอยด้วยความชำนาญเลย
หายแล้ว
ซอยได้เก่งมาก
ตอนนี้สวยไหม
สวยสวย
โอเค ตัวนี้ ตรงนี้ใบกะเพรา
ใบกระเพรา
ใบกะเพรา
ปอเปี๊ยะ ใส่ใบกะเพราด้วยนะครับก็จะเป็นแบบรสชาติแบบ
ลูกใส่ช่วยหน่อย ต้น30 ใบ
ได้ครับ
25 บาท อันนี้ด้วย
ใบกะเพรานี่ต้องเด็ดนะครับห้ามรูดเอ๊ะปกติปอเปี๊ยะนี่เขามีไส้เป็นอะไรเนี่ยไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ป่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไส้วุ้นเส้นนะ นี่ครับโอ้โห สำหรับเรื่องการซอย ยึกเลยอันนี้พอแล้ว ปอเปี๊ยะ ไส้กะเพรา
ใช่ไหม ยังสักครู่นะครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
อย่าง อะไรอีกครับ
ได้ยินอันนี้ได้แล้วยัง
วุ้นเส้นก็ได้แล้วครับเกิน7 นาทีแล้วปกติอยู่อิสราเอลนี่กินอาหารอะไรครับ
ผมกินทุกวันอาหารไทยไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง
อ๋อไม่กินแฮมเบอร์เกอร์อะไรไม่ได้กิน
ไม่ ได้กินอาหารฝรั่งกินอาหารไทยตลอดเวลา มีใบกระเพราอยู่ที่บ้านมีถั่วฝักยาว มีใบสะระแหน่มี
อ๋อก็เป็นพวกผัดกะเพรา
ผักกาดมีด้วยมีทุกอย่าง บวกทุกอย่าง
ยำอะไรเงี้ยนะสะระแหน่ตำเติมอะไรเงี้ย
ใส่ตำอยู่บ้านตำเมนูทุกอย่างผมอยากได้
อ๋อ
ตามผมเห็นคุณในอินเทอร์เน็ตทำกับเขาโอเคผมมีทำแบบนี้ด้วย
ครับ
ชิมดูทดสอบ
อ๋อนี่ดูโหน่งมา
ทำอร่อยมาก
ทำอร่อยก็เลยทำตามแล้วก็กินแต่อาหารไทยเลย
จริง กินอาหารไทยแต่ไม่มีกินกับใคร
ไม่กิน
กินคนเดียวไม่ชอบต้องเรียกเพื่อนมา เพื่อน
อ๋อ
ทำนั่น
เพื่อนคนไทยหรือว่าคน
คนอิสราเอลคนฝรั่ง
อิสราเอลคนที่แถวบ้านนั่นแหละ
ใช่
เอามากินให้เขามากินอาหารไทย
มากินอาหารไทยแล้วก็มีคนไทยทำงานที่อิสราเอลเราจะเจอกันประมาณทุก2
ฮะ อ๋อ
อาทิตย์จะกินอาหารอีสานด้วยกัน
อ๋อ
ทุกวันทุก2 อาทิตย์จะเจอกันครั้งเดียวจะกินอาหาร
ตำแตงตำถาด
ทำทุกอย่าง
อ๋อ
เคยกินอาหารแกะไหม
อาหารแกะ
อาหารแกะเป็นเนื้อแกะเนื้อแกะ
เนื้อแกะ สตู
กับทอดเนื้อแกะ
เออ
สัวรุงไห่เนื้อแกะ เคยกินไหม
เนื้อแกะไม่เคย
เนื้อแกะเป็นสัวรุงไห่
เสือร้องไห้แกะ
ใช่เคยกินไหม
เอาไปย่าง
ยังใช่เผ็ดมากๆ
กินน้ำจิ้มแจ่ว โอ
เคยกินไหม้
ไม่เคย
เออทำด้วยกันอยู่กับคนไทยอิสราเอล
เหรอเอาวันหลังมาเอามาให้กินบ้างน่าสนใจ
เออ น่าสนใจอ่ะ
ตอนนี้คุณชายก็ตวงรสดีก่อนเลย
สอง
2 ช้อน2 ช้อน
สองช้อนชาพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา
สี่ช้อนสี่ช้อนพูนสี่ช้อนพูน
โอเค แล้ว
ได้น้ำจิ้มป่ะ
น้ำจิ้มมาได้มาดูน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่
อ๋อน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่อยู่ไหน
เขามีน้ำจิ้มไก่มานี่ดีกินกับน้ำจิ้มไก่ ตอนนี้ผมก็ทำการเจียวกระเทียมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา กุ้งคั่วพริกเกลือ ก็จะเอาไปประชันกับปอเปี๊ยะของคุณชายเขานะครับนี่ ก็ทำการเจียวกระเทียมก่อน วุ้นเส้นนี่ก็ใช้นิ้วจิกขาดแล้ว นี่ก็เลยหั่นขาดชุบชับแบบนี้ เสร็จแล้ว
ศุภชัย ทำกะหล่ำปลีกับแครอท
กะหล่ำปลีกับแครอทใส่ในกะละมัง ใส่ผักชี
ผักชีใส่
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ใส่วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้น เสียใหญ่ไม่จิกกระเทียม
อันนี้ก็เหมือนเครื่องยำเลยนะครับเนี่ย กระเทียมเหลืองแล้วนะครับอ่ะพอเลยพอ เราก็จะพักเสด็จน้ำมันไว้ นี่
น้ำมันนิดหน่อยแต่แล้วก็ไฟเบาๆ
อ๋อ
โอเคไหมน้ำมันประมาณ2ช้อนโต๊ะ คือไฟเบา
อันนี้จะผัดเครื่องก่อน
ๆพัดก่อน
อ๋อผัดเครื่องก่อนได้ไฟเบาๆเสร็จแล้วก็เครื่อง
ใส่เลย
อันนี้คือยังไม่ต้องปรุงรส
ไม่ต้อง
ไม่ต้องปรุงรส
ยัง
ใส่เลย
ใส่เลย
เอาใส่เลยก็ใส่เอาใส่ดิ
ระวัง สีสวยฮะ
สวยมากสวยมาก เร่งไฟนิดนึงบ้าง
มาไฟแบบนี้
เอาไฟอ่อนไฟอ่อน
ไฟแบบนี้พอดี
อ๋อ ไฟอ่อนๆพอดีพอดี จะทำการผัดเครื่องก่อน ยังไม่ต้องปรุงรส
อย่าง ต้องหอมออกมากับกะเพรากับผักชี
อ๋อผักชีกับกะเพราให้เขามีกลิ่นหอมก่อน นี่ก็ไม่เคยทำเลยนะครับเนี่ยปอเปี๊ยะเนี่ยครั้งแรกเลย
ตอนนี้ ใส่ สองช้อนโต๊ะซีอิ๊ว
ใส่อะไรครับ
ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ
ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ได้
ตกแล้ว
ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ
ได้ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ
ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ
ใช่นั้น อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย
อีกนิดหน่อยนิดหน่อย
นี่อ๋อ
โอเคโอเค
ไอ้ปูรสตัวนี้ ใส่ปูรสด้วย
ใส่รสดี
ใส่รสดีใส่ทุกอย่าง
ใส่หมดเลยไหม
หมดเลย
ฮะ
ใส่
หมดเลย
หมดเลย
จัดไป น้ำตาล
ได้
จัดไป พริกไทยจัดไปโอ้โหคุ้มเลย เสร็จแล้วก็ผัดต่อ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับในการผัดไม่ต้องใช้ไฟแรง นี่
หอมไหม
โอ้หอมหอม ปิดไฟแล้วนะครับนี่ครับ ชิมรสชาติก่อน
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย อันนี้คือใส่เลย
ไอ้ตัวเค็มทีนี้จะเป็น
ต้องเกลี่ยต้องเกลี่ยนะครับไม่ให้เขาร้อน
ใช่
นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวให้เขาเย็นตัวลงก่อนแล้วค่อยมาห่อ
ต้องรอเป็นเย็นเลย
เย็นเลยแล้วมาห่อโอเค
แบบนี้อันนี้ โอเคไหม นี่ แล้ว ทำ หนึ่ง นี่มานี้อันนี้มานี้
อ๋อเก็บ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 
นี่มานี้ โอเคต้อง
อันนี้แป้ง
ปิด แบบนี้ น้ำมันห้ามเข้า
น้ำมันห้ามเข้าอ๋ออันนี้เอามาเป็นกาว
โอเคไหม
ไส้ก็ไม่ได้ใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ อ๋อประมาณนี้
แต่ไม่เป็นไรออกไม่ออกไม่เป็นไรทุกอย่างจะเป็นปิด
ปึ๊บ
นี่
พับมาครึ่งหนึ่งแล้วก็พับเก็บขอบเสร็จแล้วก็พับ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 
มา
ใช้แป้งไปเป็นกาวปิด น้ำมันห้ามเข้า
โอเค
โอเคโอเค
อยากทำไหม
มา
มา ใช้มือก็ได้
เสร็จแล้วก็พึบ พึบอย่างนี้
อืม
แล้วก็วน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 ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วเก็บ
โอเค ใช่อีกนิดหน่อยอันนี้เป็นสามเหลี่ยมดีกว่า อีกปิดอีก
อีกปิดอีก อ๋อปิดขึ้นมาลึกๆหน่อย
โอ้นั่นแหละ ใช่
แล้วก็ม้วนปึ๊บพอ นี่ทากาว ว้าว
เก่งมากเก่งมาก
นี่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  โอเคสวยงามสวยงาม อันนี้นี่เราทอดน้ำมันไฟแรงไฟอ่อนยังไงครับเนี่ย
ไฟกลาง
ไฟกลางอ่ะระยะกลางแล้วไปเลย นี่นะครับคนห่อก็ห่อไปคนทอดก็มาทอดแล้ว นี่ ทอดไฟกลาง เป็นปอเปี๊ยะนะครับ ปอเปี๊ยะกึ่งเจ ทำไมถึงไม่เจเพราะว่าเราใส่ ซอสหอยนางรมแล้วก็รสดี เลยไม่เจ แต่ก็ถ้าอยากจะให้เจก็ไม่ต้องใส่
เนี่ยร้อยอ่ะ
100
หนึ่งอัน100 บาทขายที่อิสราเอล
นั่นแหละ
โอ้โห
ร้านอาหารไทยแพงกว่า
ร้านอาหารไทยแพงกว่า
แพงกว่า
ผัดกะเพราจานเท่าไหร่
อะไรนะ
ผัดกะเพรา
มันก็อิสราเอลคนเป็นฝรั่งไม่รู้เรื่องเรียกผัดกระเพราเรียกผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ไม่มีผัดกะเพรามีผัดกระเพรา
อ๋อ
ต้องพูด
ก็มีโรเรือด้วยผัดกะเพรา
จริง แล้วรั่วไม่มี
เร็ว ของวัตถุดิบ
อันนี้เอาแค่เหลืองแค่ไหนเนี่ย
อะไรนะ กินได้เหรอพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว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 
พอแล้ว
นี่นะครับปอเปี๊ยะอันละ100 บาท ทำขายที่อิสราเอล หั่นแล้วก็มาเรียงไว้เลย โห ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับ ยังร้อนอยู่เลยเดี๋ยวรอให้เขาหายร้อนก่อน ปอเปี๊ยะของคุณชายเขาก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นโต๊ะกันแต่จะไปขึ้นโต๊ะพร้อมกับกุ้งคั่วพริกเกลือของโหน่งนะครับกุ้งก็จะใช้นี่ ก็เป็นกุ้งนะครับเอากลีกุ้งออกนะครับเอาปากออกเอาขาออกเอาหางออกไม่ให้เอาขาเอาขาออกหางยังอยู่นี่ครับแต่ไม่ได้เอาเปลือกออกนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกด้วยแป้งทอดกรอบ นี่แป้งทอดกรอบครับคลุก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  คลุกบางๆ คลุกเบาๆอย่าไปคลุกแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจอทิ่ม คลุกได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทอดเลยทอด สุกแล้วกุ้งสุกแล้วก็พอเลย เสด็จน้ำมัน นี่นะครับทอดแบบพอกรอบๆนี่ กระทะก็น้ำมันออกหมดเลย กุ้งก็ใส่คืนลงไป นี่ แบบนี้นะครับ พริกครับพริก นี่ฝรั่งบอกไม่เผ็ดไม่อร่อยจัดไป นะกระเทียมเจียว อันนี้จะเป็นรสดีนะครับ พริกเกลือพริกเกลือมีพริกแล้วก็มีเกลือครับเกลือ ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอม โอเค น้ำตาลนิดนึง คั่วคั่ว ต้นหอม อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ อะไรกันนักหนา ต้นหอมแล้วก็ เขย่านิดหน่อยโอเค สวยงาม เสร็จแล้วจะใส่จาน ปอเปี๊ยะกับกุ้งคั่วพริกเกลือก็ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ไหม
เชิญครับเชิญครับ
ชิมดูมั้ย
ปอเปี๊ยะนี่ก็ต้องรอให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะครับเพราะว่าไม่กรอบนะครับถ้าไม่เย็นก็จะร้อน หอมใบกะเพรา เข้มข้น กุ้งครับ กุ้งนี่คือกินได้หมดเลยไม่ต้องแกะเปลือก
กินแบบนี้เหรอ
กินเลยกินเลย กินเลย
ได้ อร่อย
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
ไม่เป็นไม่อร่อยอันนี้ไม่เป็นเลย
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เป็นเลย
เฮ้ย ฮะ ใส่พริกเยอะขนาดนี้ไม่เผ็ดอีกเหรอ เฮ้ย
อร่อยมาก
ยังไงไม่เผ็ดไม่อร่อย ไม่เผ็ดเลยโอ้โหเห็นสีแล้ว
ไม่ก็กินกุ้งแบบนี้
เผ็ดดิ เผ็ดนะ
ได้เหรอ
เนี่ย เราไปคลุกแป้งแล้วทอดกินทั้งตัวเลยทั้งเปลือก ทั้งหัวกินได้หมดเลย
น่าสนใจมาก คุณมีใบอนุญาตผมจะทำแบบนี้อยู่ที่บ้านไหม ใช้อินสตาแกรมได้ไหม
ได้
ไม่รู้ครับ ผมจะเขียนคนซุปเปอร์ไซ
โอ้ยเผ็ดอ่ะ ไม่เผ็ดหรอ เป็นครับเป็นครับ ไม่เผ็ดหรอ
ซุปเปอร์ไซคุณเป็นฝรั่งแล้วครับ
โอ้เผ็ดอ่ะเอานี่ดีกว่า นี่ดีกว่า โอ้ย หอมใบกะเพราปอเปี๊ยะใส่ใบกะเพรา
ผมจะกินอันนี้ก็ได้
โอ้นี่อะไรเนี่ยไม่เผ็ดหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ ผมเห็นผมยังรู้ก็รู้เลยว่าเผ็ด